พาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดที่ต้องบอกว่าดูแลเรื่องของสุขภาพ อาหารคลีน อาหารที่ทำให้เราสุขภาพดี มีชีวิตที่ยืนยาว กับตลาดที่มีชื่อว่าตลาดกินกรีน เป็นมิตรต่อร่างกาย แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้มีแขกรับเชิญจะมาพูดคุยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายโฟนอินกับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณสมบัติสวัสดิ์ผลค่ะ ผู้ริเริ่มตลาดกินกรีนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสมบัติครับ
ค่ะคุณสมบัติคะต้องบอกว่าตลาดกินกรีนเป็นมิตรต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยนะคะตลาดกินกรีนนี่เป็นยังไงคะ
อืม ครับ
ตลาดกินกรีนเราจริงๆแล้วอ่ะผมกับพี่กุ้งนะผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยคือเรามีความเห็นตรงกันว่าในกรุงเทพน่าจะต้องมีตลาดที่เชื่อมระหว่างคนปลูก
อืม
หมายถึงคนปลูกในลักษณะที่ดูแลสิ่งแวดล้อม low carbon แล้วก็ปลูกแบบปลูกต้นไม้ทำที่เรียกว่าลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยไปอยู่รวมกันที่ตลาดกินกรีนเราก็เลยไปกราบหลวงพ่อปิยะโสพลท่านรองเจ้าอาวาสหรือผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้าครับท่านก็เมตตา
อืม
ให้สถานที่มาตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์แล้วเราก็รวบรวมเกษตรกรผู้ปลูกประมาณครึ่งหนึ่งไปเจอกันที่นี่และอีกครึ่งนึงก็คือคนที่เอาของจากผู้ปลูกเนี่ยไปแปรรูปอย่างง่ายเอามาจำหน่ายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่อง
ค่ะ
ของการทำทั้งหมดรวมทั้งเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับ
นี่เห็นคอนเซปต์แล้วนะครับเพื่อสุขภาพของคนไทยก็จะได้ดีขึ้นนะครับแน่นอนตลาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยองค์ประกอบที่จะเข้าว่าเป็นตลาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างครับ
โอ้ง่ายๆเลยครับเราลดการใช้ถุงพลาสติก
อืม
อันแรกเลยนะครับคำว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีกลุ่มน้องกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาร่วมในตลาดด้วยซึ่งอันนี้เป็นคีย์สำคัญเลยแต่จริงๆไม่ได้มีกลุ่มเดียวนะครับมีหลายกลุ่มแต่จะเวียนกันมาตัวอย่างเช่นอนุราเป็นร้านร้านหนึ่งแต่นอกจากร้านแล้วเบื้องหลังเนี่ยเขาทำอนุราขับแล้วขับ
อืม
อืม
เคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมงาน green blue green อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวไว้ว่ากันเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เนี่ยอยู่ในตลาดเราแล้วมาช่วยเราเรื่องของการให้ประชาชนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะ
อืม
แล้วก็ให้ร้านค้าพวกเราเนี่ยมีความรู้เรื่องของการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง
อืม
เพราะฉะนั้น ในตลาดเลย key concept ที่ชัดเจนคือเราหิ้วตะกร้าเรามี
อื
concept นะครับ
ม
เชิญชวนว่าพกถุงผ้า หิ้วตะกร้า แล้วก็ พกช้อนชามปิ่นโตมาร่วมกิจกรรมกันประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ คือต้องยอมรับว่าสถานการณ์กับโลกเราที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะ
ครับ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ทุกคนควรหันมาให้ความสนใจและใส่ใจ
อืม
อย่างตลาดกินกรีนที่คุณ สมบัติได้บอกไปมีการคัดแยกขยะลดการใช้ถุงพลาสติกแปลว่าไปที่นี่เนี่ยเราพกแค่ถุงผ้าไปอย่างเดียวเลยเพื่อไปจับจ่ายใช้สอยเพราะว่าลดการใช้พลาสติกด้วย
อืม
ทีนี้ค่ะถ้าพูดถึงสินค้าที่จำหน่ายในตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อย่างที่คุณสมบัติได้บอกไปว่าเป็นการรวมตัวคนปลูกแล้วก็คนกิน สินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทไหนคะ
ครับ สินค้าจริงๆแล้วเราพยายามวิ่งหรือว่าเดินตามเขาเรียกว่าวิ่งตามแผนงานที่เรากำหนดไว้ว่าที่เนี่ยเป็นลักษณะของการสร้างชุมชนใหม่ที่เราอยากได้คำว่าอยากได้คือตอนก่อตั้งอ่ะมีทั้งร้านค้าที่ทำตามสเปคที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย นะครับแล้วก็เป็นผู้บริโภคก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่เคยมานอนมากินที่สวนป่าผมที่อยู่ที่ไทรโยคเมืองกาญเนี่ยครับผมอยู่ที่ไทรโยคเมืองกาญเนาะชื่อว่าสวนสมบัตินะครับ
ค่ะ
เพื่อนฝูงที่ก็ชอบการปลูกป่าอย่างอนุรักษ์เขาก็มาก่อตั้งว่าถ้างั้นอ่ะเราสร้างชุมชนแบบนี้ฉะนั้นร้านค้าที่มีมันก็จะมีอย่างที่เรียนไปนะครับว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผู้ปลูกอีกครึ่งหนึ่งคือผู้แปรรูปแต่แปรรูปก็จะมี detail แล้วก็ปลูกก็มี detail ขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างร้านที่มาทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเมื่อกี้ชื่อร้านอนุล่าเนี่ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยสมมติว่าพี่กรณ์ทั้งสองท่านเดินมาที่ตลาดเราอะแล้วถือขวดถืออะไรที่พวกแชมพู เจลอาบน้ำนะครับครีมอาบน้ำเอาเรียกง่ายๆกันแล้วก็ครีมอาบน้ำน้องหมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาที่ตลาดนี้นะครับ
อืม
มากดปั๊มชั่งน้ำหนักแล้วก็สแกนกลับได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีขวดมาเราก็มีขวดสำรองให้ใช้ได้โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนี่คือที่ร้านอนุรักษ์ทำนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อืม
อืม
ง่ายๆเริ่มที่ตัวเราที่ตลาดทั้งผู้บริโภคแล้วก็ร้านค้าครับส่วนลำดับต่อมาอย่างผมเนี่ย
อืม
ที่แปลงสวนสมบัติเองเราก็ปลูกแบบ ยกตัวอย่างเราไม่เผาบนดินอย่างเงี้ยแต่การเผาของเรานั้นคือเผาอย่างถูกเทคนิควิธีที่จะทำให้เป็นการ
อืม
save คาร์บอนไว้บนดินไม่ให้คาร์บอนลอยไปในอากาศอันนั้นเป็น detail ที่เรามีรายละเอียดอีกเยอะแต่ว่าจะพูดให้ฟังว่าผู้ปลูกในลักษณะแบบนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆของผมเนี่ยอาจ จะสุดนิดนึงแต่พี่น้องเราที่มาในตลาดด้วยกันที่อ๋อเห็นเราทำเป็นตัวอย่างเขาก็ค่อยๆเรียนรู้จากในตลาดแล้วเอาไปใช้ร่วมกัน นอกนั้นก็ยังมีอย่างขนมอย่างเงี้ยครับอย่างน้องฝนเนี่ยร้านน้องฝนก็ทำเมี่ยง
อืม ครับ
นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงร้านผมนะ <laughs>
ค่ะ
อืม
น้องฝนที่มาในตลาดเนี้ยเขาทำเมี่ยงคำทำไมต้องทำเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำเป็นสมุนไพรหลายรสครับเป็นสมุนไพรหลายรสที่ผมเองนั้นเนี่ยเก็บใบชะพูกับน้องๆที่แปลงและเอามามอบให้คุณฝนทำโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพื่อหวังว่าเราจะสื่อสารและให้คนไทยลุกขึ้นมากินสมุนไพรไทยที่ปลูกแบบลดโลกร้อนปลูกแบบไม่เบียดเบียนนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็สั่งน้ำตาลน้องฝนเนี่ยก็สั่งเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวมาจากทาง
อืม อืม
แถวดำเนินสะดวกเนี่ยครับโดยเหมาเป็นกระทะมาเลยคือข้อว่าเวลาใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ต้องไม่ใส่น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลอื่นๆเลยจะต้องใช้แค่มะพร้าวอย่างเดียวเพื่อมาให้ตลาดนี้เราได้สื่อสารว่า
อืม
เรามีวัฒนธรรมมีการใช้ชีวิตอยู่ของคนไทยที่จริงดั้งเดิมแบบเก่าๆเนี่ยเรามักจะ ไม่เกี่ยวข้องกับการทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไปเราก็เลยเหมือนกับว่าใช้ตลาดกินกินนั้นเนี่ย ฟื้นฟูแล้วก็รื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมาครับผม
ครับ ครับอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างน้องฝนจากเมี่ยงคำใช่ไหมฮะที่เป็นน้ำตาลมะพร้าวแล้วร้านอื่นๆบ้างดีกว่าที่น่าสนใจเผื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อยากจะไปเที่ยวที่ตลาดกินกรีนนี่มีร้านไหนที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ อืม
ร้านของคุณวัดครับ
ครับ
อันนี้ชื่อว่าร้านป้อนคำรักเพจเขาก็ชื่อป้อนคำรักเลยนะครับ
ครับ
เขาทำขนมครับขนมทุกอย่างเช่นข้าวพองเรามองเห็นเป็นข้าวพองนะแต่ข้าวพองเขาเนี่ยไม่ได้ทำจากแป้งโดยทั่วไปแล้วก็ขนมอื่นๆเขาก็ไม่ได้ใช้แป้งในระบบอุตสาหกรรมเลยแต่ใช้ข้าวครับ
อืม
ข้าวจากการปลูกแบบอินทรีย์ที่มีใบรับรองเนี่ยนะครับ มาผ่านกระบวนการแบบง่ายๆโดยใช้เครื่องทำบ้างมืออะไรเงี้ยเป็นงานโฮมเมดออกมาเป็นขนมง่ายๆแล้วก็รับประทานได้เลยอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ค่ะ
เนี่ย
อืม
อันเนี้ยก็คือพูดง่ายๆว่าสนับสนุนผู้ปลูกแบบอินทรีย์ซึ่งปกติอินทรีย์จะทำลายสิ่งแวดล้อมน้อยอยู่แล้วเป็น low carbon ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่พอนะครับยังไม่ใส่สารเติมแต่งไม่ใส่สารสีไม่ปรุงแต่งใดๆเข้าไปเลยนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยครับ
ค่ะคือเรียกได้ว่าคนที่ไปตลาดกินกรีนเนี่ยต้องบอกว่าจะได้รับเรื่องของชีวิตที่ดีเรื่องของการบริโภคอาหารที่ดีเป็นประโยชน์เรื่องของผักปลอดสารพิษการไปช่วยเหลือผู้
อืม ครับ
ที่เรียกได้ว่าผู้ขายที่เขามีการขายสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเมื่อกี้แอบเห็นมีไข่ผำด้วยนะคะซึ่งหากินยากด้วยใช่มีประโยชน์
อืม อืมมีประโยชน์ด้วยนะครับ อืม
ครับ
สถานที่ที่จัดตลาดกินกรีนค่ะจัดขึ้นที่ไหนเปิดวันที่เท่าไหร่แล้วก็เวลาใดเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งตัวยานัทและพี่บอลเองอยากจะไปแล้วใช่
สนใจอืม
ครับตลาดเราเนี่ยเป็นตลาดเล็กๆที่อึกระทึกไม่ได้
ครับ
จึงจัดที่วัดพระรามเก้านะครับเป็นจังหวะชีวิตที่เราไปจัดที่วัดพระรามเก้าวัดพระรามเก้าจะมีสองฝั่งฝั่งวัดกับฝั่งธรรมสถานพื้นที่ที่เราจัดคือฝั่งหน้าธรรมสถานครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดพระรามเก้าเลยครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้น
อืม
จัดทุกเดือนเดือนละ2 ครั้งครับครั้งแรกก็คือสัปดาห์ที่1เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่
ค่ะ
7 โมงเช้านะครับถึง 11 โมงเพื่อให้พวกเราร้านค้าก็ดีหรือว่าพี่น้องที่มาพบปะกันเนี่ยสามารถมาตักบาตรได้เพราะว่าพระจะลงฉันประมาณ
อืม
7:30 นแล้วก็เพลอย่างเงี้ยครับก็พูดง่ายๆทุกครั้งที่มาตลาด
อืม
7 โมงเช้าถึง 11 โมงทุ่ง 7 โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะครับเราก็ มีกิจกรรมแบบนี้แล้วก็ทุกสัปดาห์ที่1ของเดือนแล้วก็สัปดาห์ที่3ครับอย่างเช่น พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่3นะครับ
ครับ อืม
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะได้ไปเที่ยวกันไปช้อปปิ้งกันนะครับสำหรับตลาดกินกรีนในช่วงท้ายๆแบบนี้ครับอยากให้คุณสมบัติเชิญชวนคุณผู้ชมที่รักแล้วก็ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยไปอุดหนุนให้กับพี่น้องที่กำลังติดตามชมรายการนิดนึงครับเชิญชวนกันหน่อยนึงครับ
ได้เลยครับขอบพระคุณครับอยากจะเรียนว่าพี่น้องที่ฟังแล้วก็พิธีกรนะครับถ้าหากว่าได้ยินเสียงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมจะเรียนว่าผมมีความตั้งใจสูงสุดว่าจากการที่กลับมาปลูกป่า10 กว่าปีหรือ10 ปีเศษผมตั้งใจจะสร้างสังคมใหม่
อืม
สังคมใหม่ที่เราเลือกได้ครับที่ตลาดกินกินเป็นสังคมใหม่ที่เราเลือกได้ไม่ได้แค่เป็นที่ช้อปปิ้งใหญ่โตเหมือนที่ท่านเคยเห็นแต่จะเป็นที่ที่เป็นต้นแบบให้ท่านได้เห็นแล้วก็จะกระจายไปเรื่อยๆเมื่อพี่น้องเราสนใจโดยหลักๆเลยเราไม่มีสารเติมแต่งใดๆเราไม่มีสารเติมแต่งอุตสาหกรรมอย่างเช่นสารมัน
ครับ
emulsifier อะไรพวกนี้สารคงตัวสารทำให้ไม่มีความเป็นกรดเงี้ยเราไม่มีเลยที่นี่นะครับก็อยากจะสร้างสังคมใหม่แล้วก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมกันทำให้สังคมเนี้ยมันค่อยๆมีตัวตนแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆเพื่อพวกเราอาจจะได้เป็นที่อาศัยกันและกันได้และพวกเราเองหมายถึงแปลงปลูกอย่างพวกผมก็จะได้มีกำลังแรงกายแรงใจมาพัฒนาและดูแลในชุมชนในสิ่งให้สิ่งแวดล้อมมันดีต่อไปแล้วก็
อืม
สำหรับผมฐานะที่ก่อตั้งสวนสมบัติแล้วก็ไปร่วมก่อตั้งตลาดกินกรีนเนี่ยผมเรียนเลยว่าเรียนเชิญว่าลองเข้าไปดูในเพจตลาดกินกรีนลองเข้าไปดูในเพจสวนสมบัติแล้วมาติดตามกันแล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันได้ผมเชื่อว่า
อืม ครับ อืม
ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีตลอด10 ปีที่ผมทำสวนป่ามานั้นเนี่ยก็จะช่วยเกื้อกูลให้พี่น้องเราอยู่อย่างเป็นสุขในชุมชนใหม่นี้ได้ขอบพระคุณครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมบัติสวัสดิ์ผลนะคะผู้ริเริ่มตลาดกินกรีนที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นะครับใครที่สนใจนะครับอย่างที่บอกว่ามีทั้งสินค้าที่เป็นงานต่างๆงานคราฟต์ก็มีงานที่ดูแลเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นเมี่ยงคำทำจากน้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการรวมของพืชผักสมุนไพรใครที่เรียกได้ว่าสนใจอยากที่จะรับประทานพืชผักที่เป็นประโยชน์ทำมาจากอินทรีย์ล้วนๆเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็ไปกันได้นะคะที่ตลาดกินกรีนหน้าธรรมสถานวัดพระราม
อืม ครับ
9จัดเดือนละ2 ครั้งเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่างที่คุณสมบัติได้บอกไปว่าหากใครสนใจก็เข้าไปที่เพจตลาดกินกรีนแล้วก็เพจสวนสมบัตินะคะก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเลยนี่คุณผู้ชม
ครับ นี่ขึ้นให้เรียบร้อย
ก็จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจใช่คือเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวไหมคะพี่บอลระหว่างคนที่เขาปลูกพืชผักสมุนไพรกับคนกินที่เรียกได้ว่าพืชผักเดี๋ยวนี้มันหายากนะที่ปลอดสารพิษจริงๆใช
เยอะมากเลยนะครับ อืม ปลอดสารเคมีด้วยมาแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมครับกับอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจนะครับ
่